ลำดับที่ 9 จะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง 2 แปลง โดยขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ 839/2543 ระหว่างธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางระเบียบนิ่มสกุลจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงขออภัยค่ะ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด ผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียรายอื่นหรือเจ้าหนี้รายอื่น หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ 531,974 บาท ราคาเริ่มต้น 380,000 บาท เพิ่มครั้งละ 10,000 บาท วางหลักประกัน 50,000 บาท ผู้มีสิทธิ์หักส่วนได้ใช้แทนวางหลักประกัน 27,000 บาทค่ะ
ลำดับที่ 9 ครับ ราคาเริ่มต้น 380,000 บาท มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดขายครับ
ลำดับที่ 10 จะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยไม่มีภาระจำนอง คดีของศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลลิง 3809/2559 ระหว่าง บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางจารุวรรณแซ่ฟุ้งจำเลยที่ 2 หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสีย หรือผู้แทนรายอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ 653,850 บาท ราคาเริ่มต้น 460,000 บาท เพิ่มครั้งละ 10,000 บาท วางหลักประกัน 50,000 บาทค่ะ
ลำดับที่ 10 ราคาเริ่มต้น 460,000 บาท มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดขายครับ
ลำดับที่ 11 จะทำการขายทอดตลาดหุ้นโดยไม่มีภาระผูกพันทางจำนำ คดีของศาลแพ่งธนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ลลิง 1/2546 ระหว่าง บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์กรุงไทยธนกิจจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายบรเวศสุขประเสริฐจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัททาทาสตรีทประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทผู้ออกหุ้นหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ 2,114,505 บาท ราคาเริ่มต้น 1,331,355 เพิ่มครั้งละ 50,000 บาท วางหลักประกัน 150,000 บาทค่ะ
ลำดับที่ 11 นะครับ ราคาเริ่มต้นในวันนี้นะครับ 1,331,355 บาทนะครับ มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ
อันนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่
ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดขายครับ
ลำดับที่ 12 จะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ 8741/2549 ระหว่างบริษัทบริหารสินทรัพย์พญาไทจำกัดผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายวิเชียร ผู้พันจำเลยที่ 3 หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคาประเมินคณะกรรมการกำหนดราคาทรัพย์ 2,942,200 บาท ราคาเริ่มต้น 2,060,000 บาท เพิ่มครั้งละ 50,000 บาท วางหลักประกัน 150,000 บาท ผู้มีสิทธิ์หักส่วนได้ใช้แทนวางหลักประกัน 148,000 บาทค่ะ
ลำดับที่ 12 นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ 2,060,000 บาท มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดขายครับ
ลำดับที่ 17 จะทำการขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดโดยไม่มีภาระจำนอง ผู้ซื้อได้ต้องมีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีของศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ 4336/2547 ระหว่างธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายนฤทธิ์ชาญโกเวจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายมงคลภักดีนุกูลผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวจิติการแก้วงามผู้ซื้อเดิมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคาประเมินคณะกรรมการกำหนดราคาทรัพย์ 2,020,000 บาท ราคาเริ่มต้น 1,420,000 บาท เพิ่มครั้งละ 50,000 บาท วางหลักประกันพิเศษ 300,000 บาทค่ะ
ลำดับที่ 17 นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ 1,420,000 บาท มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดขายครับ
ลำดับที่ 18 ลำดับที่ 18 จะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง2แปลง โดยขายพร้อมกันโดยปลอดจำนอง ผู้เสนอราคาต้องเสนอราคาทรัพย์หมายกและหมายขอพร้อมกัน โดยวางหลักประกันเข้าเสนอราคาแยกกัน โดยการเสนอราคา1ครั้ง ถือว่าเป็นการเพิ่มราคาทรัพย์หมายกและหมายขอไปพร้อมกัน ตามหลักเกณฑ์การเพิ่มราคาแต่ละทรัพย์ ผู้ซื้อทรัพย์ต้องชำระราคาส่วนที่เหลือพร้อมกัน คดีของศาลล้มละลายกลาง คดีหมายเลขแดงที่ลลิง 2401/2559 ระหว่างธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดจงเทพแอนด์บิลดิ้งจำเลยที่1หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข054ค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียรายอื่น หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ลำดับที่ 18-1 ทรัพย์หมายก ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ 6,170,350 บาท ราคาเริ่มต้น 4,320,000 บาท เพิ่มครั้งละ 50,000 บาท วางหลักประกัน 500,000 บาทค่ะ ลำดับที่ 18-2 ทรัพย์หมายขอ ราคาประเมินของเจ้าพนักงานประเมินราคาทรัพย์ 7,261,400 บาท ราคาเริ่มต้น 5,090,000 บาท เพิ่มครั้งละ 100,000 บาท วางหลักประกัน 500,000 บาท ผู้มีสิทธิ์หักส่วนได้ใช้แทนวางหลักประกัน 364,000 บาทค่ะ
ครับในลำดับที่ 18 นะครับเจ้าพนักงานจะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับโดยจะแบ่งเป็นทรัพย์หมายกและทรัพย์หมายขอนะครับโดยมีเงื่อนไขตามที่เจ้าพนักงานได้แจ้งแล้วนะครับว่าผู้ที่เสนอราคานะครับจะต้องเสนอทั้งทรัพย์หมายกและทรัพย์หมายขอพร้อมกันไปนะครับโดยวางหลักประกันการเข้าสู้ราคาและเสนอราคาแยกจากกันตามที่ท่านเห็นในบนจอนะครับจะมีราคา2ฝั่งคือทรัพย์หมายกทรัพย์หมายขอนะครับอันนี้คือเป็นการแยกราคาไว้แล้วนะครับโดยจะเพื่อความสะดวกนะครับเจ้าพนักงานแถบสีแดงๆนะครับจะเป็นราคารวมของทรัพย์ทั้งสองหมายนะครับผู้สนใจเข้าประมูลซื้อทรัพย์นะครับ สามารถยกป้ายแล้วก็ดูราคารวมนะครับโดยเดี๋ยวราคามันจะแยกไปตามทรัพย์หมายกและหมายขอเองอันนี้ทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ลำดับที่18นะครับจะทำการขายทอดตลาดทรัพย์หมายกและหมายขอนะครับขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนองนะครับมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคาเจ้าพนักงานงดการขายนะครับทั้งทรัพย์หมายกและทรัพย์หมายขอครับ
มันต้องออกหน้าจอใช่ไหม ลำดับที่ 21 จะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลลิง 3018/2558 ระหว่างบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสมคิดหรือสิริกรทรงเดชจำเลยที่2หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ 6,720,050 บาท ราคาเริ่มต้น 7,710,000 บาท ผิดขออภัยค่ะ ราคาเริ่มต้น 4,710,000 บาท เพิ่มครั้งละ 50,000 บาท วางหลักประกัน 500,000 บาทค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์หักส่วนได้ใช้แทนนะครับวางหลักประกันจำนวน 337,000 บาทนะครับลำดับที่ 21 นะครับราคาเริ่มต้น 4,710,000 บาทมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ
19 ล้าน
ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดขายครับ
ลำดับที่ 24 จะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลล้มละลายกลาง คดีหมายเลขแดงที่ลลิง 4027/2559 ระหว่างบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมโจทก์หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางฉลวย ปักกาเวสุงหรือชิงศูนย์เนินจำเลยที่1หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะบริษัทธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้รับจำนองมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้ม 011 ค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้แทนมาดูแลการขายอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานประเมินราคาทรัพย์ 19,887,845 บาท ราคาเริ่มต้น 13,930,000 บาท เพิ่มครั้งละ 100,000 บาท วางหลักประกัน 1 ล้านบาทค่ะ
ผู้มีสิทธิ์หักส่วนได้ใช้แทนนะครับวางหลักประกันจำนวน 995,000 บาทนะครับราคาเริ่มต้นในวันนี้นะครับ 13,930,000 บาทมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดขายครับ
ลำดับที่ 25 จะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง 7 แปลง โดยขายแปลงที่ 1 ถึง 7 รวมกันไป เนื่องจากแปลงที่ 8 ขายได้แล้ว โดยขายแปลงที่ 1 ถึง 7 รวมกันไปโดยปลอดการจำนอง คดีของศาลล้มละลายกลาง คดีหมายเลขแดงที่ 4835/2547 ระหว่าง บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงศรีอยุธยาจำกัด โจทก์หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายสุภชัยบูรณกิจจำเลยที่1หรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ GF จำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานประเมินราคาทรัพย์ 43,363,372 บาท ราคาเริ่มต้น 30,360,000 บาท เพิ่มครั้งละ 200,000 บาท วางหลักประกัน 2,500,000 บาทค่ะ
ลำดับที่ 25 นะครับจะทำการขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างแปลงที่ 1 ถึงแปลงที่ 7 ขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนองนะครับ ราคาเริ่มต้นในวันนี้ 30,360,000 บาท มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้เข้าสู้ราคางดขายครับ